การปฏิบัติตัวของคุณแม่ตั้งครรภ์ไตรมาสสุดท้ายหรือช่วงท้องแก่ใกล้คลอดคุณแม่ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงการปฏิบัติตัวสำหรับคุณแม่ไตรมาสสุดท้ายคือช่วงอายุครรภ์7เดือนหรือว่า28สัปดาห์ขึ้นไปนะคะต้องมีการปฏิบัติตัวหรือว่าเฝ้าสังเกตอะไรบ้างนะ สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะการตั้งครรภ์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ไตรมาสด้วยกันนะคะซึ่งไตรมาสแรกก็อายุครรภ์ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์นะคะ4สัปดาห์ขึ้นไปจนถึงอายุครรภ์13สัปดาห์พอเข้าสู่ไตรมาสที่2นะคะอายุครรภ์ก็จะ14สัปดาห์ถึง27สัปดาห์พอเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายหรือว่าไตรมาสที่3อายุครรภ์28สัปดาห์จนถึงคุณแม่คลอดนั่นเลยนะคะ สำหรับในช่วงไตรมาสแรกนะคะคุณแม่ตั้งครรภ์บางคนนะคะอาจจะยังไม่รู้สึกถึงการตั้งครรภ์แต่คุณแม่ตั้งครรภ์บางคนก็รู้สึกแล้วคัดตึงเต้านมนะคะรู้สึกมีอาการผะอืดผะอมบางคนเริ่มแพ้เลยพอรู้ว่าตั้งครรภ์ก็เป็นไงกินไม่ได้คลื่นไส้อาเจียนท้องอืดนะคะอันนี้คือลักษณะของคุณแม่ตั้งครรภ์ในช่วงไตรมาสแรกบางคนก็มีอาการปวดหน่วงท้องน้อยร่วมด้วยสาเหตุที่คุณแม่มีการปวดหน่วงท้องน้อยร่วมด้วยในช่วงไตรมาสแรกก็เกิดจากการที่มดลูกของคุณแม่นะคะมี รกมีการตั้งครรภ์มีทารกนะคะเข้าไปอยู่ในตัวมดลูกก็ทำให้มดลูกเป็นกลไกธรรมชาตินะคะเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปก็มีการบีบหรือว่าการหดรัดตัวบ้างเล็กน้อยอันนี้คุณแม่ไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไปแล้วก็เรื่องน้ำหนักนะคะสำหรับไตรมาสแรกนะคะน้ำหนักไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปโดยเฉพาะคุณแม่ที่มีความแพ้ท้องบางคนเนี่ยรับประทานอาหารไม่ได้เลยน้ำหนักอาจจะไม่ขึ้นหรือน้ำหนักลดลงบ้าง 1-2 กิโลกรัมอันนี้ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ช่วงไตรมาสแรก ให้เรารับประทานเท่าที่ทานได้ก่อนไม่ต้องกลัวว่าลูกจะยังไม่โตนะลูกของเราสามารถรับพลังงานสะสมจากคุณแม่นะคะคุณแม่มีพลังงานเพียงพอที่จะให้ลูกในการเจริญเติบโตในช่วงไตรมาสแรกเพราะฉะนั้นน้ำหนักไม่ขึ้นแพ้ท้องมากก็ยังไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปแต่หากแพ้ท้องรุนแรงคลื่นไส้อาเจียนมากรับประทานอะไรไม่ได้เลยนะคะวิงเวียนศีรษะมากๆอันนี้ต้องพบคุณหมอละอาจจะได้รับประทานยาแก้แพ้หรืออาจจะได้นอนโรงพยาบาลนะคะพอเข้าสู่ไตรมาสที่2ก็คืออายุครรภ์14สัปดาห์ถึง27สัปดาห์ช่วงนี้คุณแม่จะรู้สึกสุขสบายขึ้นนะคะมดลูกก็เริ่มมีการขยายตัวช่วงนี้เป็นไตรมาสที่2เนี่ยเป็นช่วงที่คุณแม่รู้สึกสบายนะคะไม่ได้ท้องโตมากจนเกินไปอาการแพ้ท้องก็หายได้ช่วงนี้เมื่อคุณแม่เริ่มรับประทานอาหารได้ก็ให้ทานอาหารนะคะที่มีประโยชน์ครบ5หมู่นะเน้นโปรตีนเพื่อไปเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ช่วงนี้คุณแม่ก็จะรู้สึกสบายๆมากขึ้นนะคะจิตใจก็สบายสุข กายก็สบายดียังไม่รู้สึกว่าที่จะอึดอัดนั่นเองค่ะพอเข้าสู่ไตรมาสที่3ไตรมาสนี้นะคะจะมีอาการอะไรที่เด่นชัดมากขึ้นสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะรู้สึกมดลูกขยายเต็มที่หายใจไม่ค่อยจะอิ่มเดินก็ลำบากปัสสาวะลำบากนอนก็ไม่ค่อยจะหลับแล้วภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของการตั้งครรภ์ก็คือส่วนใหญ่ไตรมาสที่3นี้นะคะเฝ้าระวังเรื่องของความดันนะคะความดันโลหิตสูงปวดศีรษะตาผ้ามัวจุกแน่นลิ้นปี่นะวัดความดันแล้วมากกว่า130/90 มิลลิเมตรประหลอดอันนี้ต้องหาคุณหมอหรือเฝ้าระวังเรื่องของเบาหวานนะคะอย่ารับประทานมากจนเกินไปอย่าทานตามใจปากมากจนเกินไปเพราะคุณแม่อาจเสี่ยงเป็นเบาหวานได้นะคะนี่ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ดูเรื่องของเรื่องรกเกาะต่ำคือมีเลือดออกไหมระหว่างการตั้งครรภ์อันนี้ก็เฝ้าสังเกตตัวเองดีๆคราวนี้การปฏิบัติตัวนะคะในช่วงไตรมาสสุดท้ายหรือไตรมาสที่3เนี่ยเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างอันดับแรกนะคะคือไปฝากครรภ์ตามนัดช่วงแรกคุณหมออาจจะนัดฝากครรภ์ห่างนะคะอาจจะทุก4สัปดาห์3สัปดาห์2สัปดาห์เมื่อเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายอาจจะถี่ขึ้นทุก2สัปดาห์ทุก1สัปดาห์นะคะแล้วก็สำคัญที่สุดเมื่ออายุครรภ์28สัปดาห์ขึ้นไปนับลูกดิ้นดีๆวันหนึ่งหรือ24ชั่วโมงลูกจะต้องดิ้นมากกว่า10ครั้งต่อ1วันอันที่3นะคะก็คือเฝ้าสังเกตอาการภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นความดันเบาหวานนะคะหากมีอาการสงสัยไม่แน่ใจอาการผิดปกติรีบไปพบคุณหมอก่อนนัดอาการที่5นะคะก็คือเรื่องของการเจ็บเตือนนะคะนี่คุณแม่ต้องสังเกตละเพราะไตรมาสสุดท้ายเนี่ยมีแน่นอนนะคะสำหรับท้องปั้นแข็งนะคะคำว่าเจ็บเตือนคือท้องปั้นท้องแข็งไม่สม่ำเสมอไม่ได้ถี่ขึ้นอันนี้เรียกว่าเจ็บเตือนนั่งพักนอนพักดีขึ้นหายไปนั่นเองค่ะอาการที่6นะคะก็คือเฝ้าระวังเรื่องของการเจ็บจริงเจ็บครรภ์จริงนี่เจ็บแบบไหนเจ็บถี่ขึ้นแรงขึ้นนั่งพักนอนพักไม่ดีขึ้นไม่หายไปอันนี้เรียกว่าเจ็บจริงจะต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็สังเกตเรื่องของน้ำคร่ำน้ำคร่ำรั่วน้ำคร่ำแตกนะคะไม่ต้องรอให้เจ็บครรภ์คุณแม่ไปโรงพยาบาลทันทีต่อไปนะคะก็คือเฝ้าระวังเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดอันนี้สำคัญมากๆบางคนคลอดที่อายุครรภ์ยังไม่ครบกำหนดก็คือยังไม่ถึง38สัปดาห์บางคนคลอดที่34 35หากมีอาการเจ็บจริงนะคะในช่วงนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลเผื่อคุณหมอจะยับยั้งการคลอดก่อนกำหนดได้ทันแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วง 35-36 เตรียมของให้พร้อมสำหรับการคลอดนะคะพร้อมที่จะคลอดได้เสมอเจ็บท้องคลอดก็ถือของที่เราเตรียมไว้นะคะอย่าถือคำเชื่อโบราณบางคนก็บอกว่า อย่าเตรียมก่อนนะคะเดี๋ยวจะเกิดการคลอดก่อนกำหนดอะไรเงี้ยอันนี้เตรียมไว้เลยนะคะเผื่อคลอดก่อนกำหนดและฉุกเฉินแล้วก็วางแผนด้วยสำหรับการคลอด ธรรมชาติหรือการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องศึกษาหาความรู้นะคะ พูดคุยกับคุณหมอที่เราฝากครรภ์ไว้ด้วยนะคะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์โดยเฉพาะไตรมาสที่ 3 ไตรมาสสุดท้าย ต้องมีการดูแลเตรียมตัวและก็ปฏิบัติอย่างไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ